สวัสดีครับแม่แม่ครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับที่น่ารักนะครับผม เช้านี้ก็บุกป่าฝ่าดงมาตั้งแต่เช้ามืดครับแม่ๆมาเจอหญ้านะครับ หญ้าขนนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนหญ้าให้ลูกนะครับแม่ๆเปลี่ยนหญ้าเปลี่ยนอาหารการกินนะครับ เพื่อสุขภาพของน้องช้างนะครับผม ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับแม่ควานก็ เป็นคนเกี่ยว <laughs> ก้อนไก่ก็เป็นคนแบกคือเก่าครับแม่ๆครับผม รู้สึกว่าแรงเริ่มจะถอยลงแล้วครับแม่ควานนะฮะ มาตั้งแต่เช้าตู่นะครับนู่นครับแม่ๆรถจอดอยู่นู่นครับ <coughs> ก็ น่าจะพอแล้วล่ะครับ อีกสัก หอบสองหอบนะฮะ
เอาไปไม่ได้ใช่ไหมคะ
อีกสักหอบ
เยอะมาก
หอบของแม่ควานนะครับ เดี๋ยวก็หอบแบบ <laughs> เยอะจริงๆครับแม่แม่
เห็นหญ้าแบบนี้แล้วคิดถึงที่อ่าที่หนึ่งที่เราไปเกี่ยวนะพ่อเนาะ
ที่ไหนครับ
มันมีอยู่ที่หนึ่งอ่ะที่เราไปเกี่ยว
อ๋อครับแถวเขตอ่าภาคอีสานของเรา
ป่าตรงนั้น ใช่ค่ะ
นะครับ
ป่านั้นคือสวยมากนะคะ <laughs> พอไปเพื่อ
ตอนนี้ก็ จะเจ็ดโมงครึ่งละเอ้า จังหน่อย นะครับ
สวยแล้วสวยแล้ว มาดูกันนะคะแม่ๆว่าจะเอาออกไปได้ไหมนะคะ ก็ แดดส่องแล้วนะคะแม่ๆ <laughs> เพื่อสองสาวค่ะเพื่อสุขภาพลูกสาวนะคะ วันนี้สาวๆอร่อยอีกหนึ่งวันค่ะอิ่มอร่อยแล้วนะคะแม่ น้องช้างได้เปลี่ยนอาหารเรื่อยๆนะคะ อาหารก็เยอะนะคะที่พัทยาเรานะคะขอให้ขยันหาขยันอ่ามา ไปให้น้องๆนะคะแม่ๆก็ได้เต็มซาเล้งแล้วนะคะ อิ่มอร่อยอีกหนึ่งวันค่ะ สำหรับน้องนาตยาพิวาสนานะคะ กลับมาถึงนะคะ ก็เอาอาหารอร่อยๆให้ลูกๆได้ทานนะคะ พี่ว่าทานเร็วมากนะคะ คุณพ่อก็แบ่งครึ่งหนึ่งนะคะ ไปไว้ข้างบนให้พี่ว่าทานนะคะ ก็มาถ่ายทอดวิถีชีวิตนะคะ ในแต่ละวันของครอบครัวนาตยาพิวัฒนาให้แม่ๆได้รับชมกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะ แม่ๆจ๋าก็มีแต่ทำคลิปให้แม่ๆได้ชมนะคะ ก็คุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ รักและคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ แม่ๆจ๋า ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ติดตามนะคะ ที่รักและเอ็นดูครอบครัวนาตยาพิวัฒนามาโดยตลอดนะคะ แม่ๆนะคะ รักและห่วงใยนะคะ ครอบครัวนาตยาพิวัฒนานะคะ สาวๆก็อ้วนตุ้ยนุ้ยค่ะแม่ๆ เปลี่ยนอาหารให้ลูกๆได้ทานค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ